ข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ว่า
ตอน5 ทุ่มนะฮะ ที่ปรากฏว่า ช่างแต่งหน้าคนหนึ่งนะครับที่เป็นช่างแต่งหน้าให้กับดารานักแสดงแล้วก็ไฮโซชื่อดังหลายคนนะฮะก็คือคุณ
อืม
ชลภาส โอภาสพันธ์หรือว่าคุณต้อนะฮะ
คุณต้ อฮะนี่ฮะ
คุณต้อคนนี้แหละฮะ ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะครับตำรวจเขาได้รับแจ้งว่าคุณต้อนั้นเสียชีวิตอยู่ที่ภายในบ้านพักของตัวเองก็คือที่บ้านหมู่บ้านพลัสซิตี้พาร์คอยู่แถวหัวหมากบางกะปินะครับ
อืม
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงนอนนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายแต่ที่หูเนี่ยมีสำลีอุดอยู่ทั้งสองข้าง
เออ
นะครับแล้วก็ไม่พบร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินด้วยนะครับมีอุปกรณ์การเสพยาไอซ์วางอยู่บนที่นอนนะครับถามจากคุณสมัยชัยวานคุณสมัยเนี่ยเป็นคนที่ คอยดูแลสุนัขพันธุ์ชิวาว่า จำนวน9ตัวที่ทางคุณต้อเลี้ยงไว้ในบ้านนะครับแล้วก็บอกว่าตอนวันอาทิตย์ก็โทรหาคุณต้อก็ไม่รับสายก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเมื่อวานนี้ก็มาหาที่บ้านจะเอาอาหารมาให้สุนัขเนี่ยตามปกติมาถึงบ้านก็ปรากฏว่าเห็นไฟในห้องนอนเปิดอยู่แอร์ก็เปิดอยู่ ก็เลยโทรศัพท์เข้าไปหาคุณต้ออีกก็ไม่มีใครรับอีกฉะนั้นผิดสังเกตละ
อืม อืม
ก็เลยโทรเรียกรปภ.ที่อยู่หน้าหมู่บ้านมาช่วยกันเปิดประตูเข้าไปที่สุดแล้วก็พบว่าคุณต้อนอนเสียชีวิตอยู่นะครับ นี่นะฮะ
มีสำลีอุดหูด้วย
มีสำลีอุดหูด้วยตอนนี้ทางกองพิสูจน์หลักฐาน ก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าอุปกรณ์เสพยาไอซ์ที่อยู่บนเตียงนั้นน่ะ
นี่สิฮะ
ของใครแล้วก็เกี่ยวพันกับการเสียชีวิตของคุณต้อหรือเปล่าส่วนศพก็ต้องไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ก็ต้องตรวจในร่างกายไปชันสูตร
ใช่
พลิกศพนะคุณต้อดู
ใช่ครับ
ว่าในร่างกายมีสารเสพติดไหมนะครับถ้าไม่มีเนี่ยอุปกรณ์เสพนั้นของใคร
มาจากไหน
นะฮะและปกติคนเราเนี่ยสำลีอุดหูเนี่ยมันเหมือนกับอุดศพนะ
อืมอืมอืม
ไม่ให้น้ำเหลืองไหลไม่ให้อะไรใช่ไหมฮะอยู่ๆจะไปอุดได้ยังไงใครจะไปนอนอุดหู
อืม นั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิ
ใช่ไหมฮะ